เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาปลดลองพิมพ์นะฮะปลดหนี้ยันตรีครับนี่ครับ อันนี้คือองค์ครูลายเสือนะฮะแล้วก็อันนี้องค์ครูที่หนาหนาบล็อกแรกของปลดหนี้ยันตรีหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ครับสององค์มาเป็นองค์ครูนะครับ ปลดหนี้ยันตรีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเคยได้ทำไว้เนี่ยทำโทนเนื้อประมาณไหนนะทำโทนเนื้อประมาณไหนมีค่าปิ้นยังไง เราทำหลวงปู่เป็นยุคหลังนะฮะยุคหลังที่วัดถ้ำสิงโตทองก็อยากจะได้องค์ที่มันเนื้อใกล้เคียงส่องแล้วให้ความละเอียดนุ่มลึกมีเสน่ห์ใช้แล้วพุทธคุณดีปลดหนี้ปลดสินตามแบบฉบับของหลวงปู่ บอกต่อหน้าหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับ วิทยาสุเรนขอกราบหลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโน เนื่องจาก ผมได้จัดสร้างวัตถุมงคล ปลดหนี้เก้าเก้า พิมพ์ยันตรีและพิมพ์ยันนะตามต้นแบบฉบับของหลวงปู่ หลวงปู่ทรงอนุญาตและให้รุ่นนี้ราบรื่น และใครที่ได้ใช้รุ่นนี้ขอให้ปลดหนี้ปลดสิน อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่ตะกรุดกันก่อนเลยครับ ตะกรุดของเรานะฮะจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือตะกรุดทองคำนะครับ ตะกรุดทองคำเนี่ยของเราจะม้วนประมาณสองทบครึ่งนะ และก็เป็นตะกรุดทองคำที่ค่อนข้างใหญ่ครับนี่ครับ ตะกรุดทองคำที่ค่อนข้างใหญ่ครับ เพราะว่าเวลาอ่าคนที่นำไปใช้แล้วเนี่ยคืออันนี้คือทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับการันตี ส่วนเนื้อตะกรุดเงินนะครับ จะเป็นเงินผสมแปะตังนะครับ นี่ครับเงินผสมแปะตังเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ตะกรุดทองคำตะกรุดตะกรุดเงินผสมแปะตังนะฮะแล้วก็จะมีตะกรุดเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับมีตะกรุดเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเพื่อที่เป็นเซอร์ไพรส์ด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง แต่อันนี้คือตะกรุดเงินผสมแปะตังนะย้ำอันนี้ทองคำเดี๋ยวเรามาเสียบกันดูครับนะครับ ตะกรุดยาวนะครับ บอกเลยว่าตะกรุดยาวนะครับนี่ นี่ครับตะกรุดยาวนะครับ ตะกรุดยาวเข้าไปในองค์เลยนะดูนะครับ ดูนะครับนี่ครับตะกรุดเงินยาวเข้าไปในองค์เลยนะ ทองคำเสียบ องค์นี้จะเป็นตะกรุดเงินผสมเอ่อตะกรุดเงินตะกรุดทองคำนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาปั๊มกันนะครับ อันนี้คือปลดหนี้ยันตรีนะครับ เรียบร้อยครับปลดหนี้ยันตรีองค์แรกครับ เดี๋ยวมาดู หน้า อ่า มาดูปลดหนี้ยันตรีองค์แรกครับ นี่ มาเลยครับ ปลดหนี้ยันตรีองค์แรกประเดิมด้วยลายเสือเลยฮะ ประเดิมด้วยลายเสือเลย โหดโหดเลย นี่ครับประเดิมด้วยตัวเทพเลยครับ ตัวนี้จะมีน้อยเลยนะฮะผมบอกให้ ตัวนี้จะมีน้อยเลยนะครับ ลายเสือองค์นี้จะมีน้อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าองค์นี้จะพาลาไปเท่าไหร่นะครับ ดูนะครับยันครับ ดูยันครับ เอาองค์จริงลายเสือมาเทียบเลย นี่ ยุคปียี่สิบสาม และยุคปีหกหก เดี๋ยวรอแห้งนะครับ เดี๋ยวรอแห้งว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอแห้งครับนะครับ